น่าจะกินหมดสองลังอยู่มั้ง <laughs> ลังหรือสองลังก็ไม่รู้อ่ะเรา ใช่เหรอวะ อันนี้กินจริงๆ <laughs> กินอย่างเดียว ไม่รู้กิน หมดลังหรือสองลังก็ไม่รู้อ่ะ มันคนละสองขวด กินประมาณกี่คนวะ เกือบสิบคนอ่ะ บอกเลยนะหัวถึงหมอนหลับโชน แน่นอนอยู่แล้วอันนี้นะก็คนเขามาดูอะไรกันมาเป็นร้อยคนแล้ว <laughs> นะ มันคนละสองขวดใช่ปะ เกือบสิบคน เกือบยี่สิบขวด ไว้ ดูชุดเอ้ยไงคนขึ้น <laughs> เอองง งงงงเลย แล้วแบบ ตอนแรกไม่เมาหรอกใช่ปะ ลิ้นเหลวแล้ว <laughs> ตอนแรกอะไม่เมาไม่เมาหรอกแล้วทีเนี้ย ไปกินอีท่าไหนไม่รู้เมาเฉยเลยงง เมื่อกี้สี่คนเองเอออันอันนี้จะสี่ร้อยละ <laughs> แล้ว แล้วแบบ นั่ง สภาพ <laughs> กูงงมากเลยกูเมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย เหลวเปลวมาก แล้วสี่ร้อยละ <laughs> สี่ร้อยแล้วงง <laughs> จะสี่ร้อยสามสิบแล้วแล้ววะ ไปนอนละเอ้ยโอเค เฮ้ยอย่าเชื่องดิเชื่องอะไรวะ เพื่อนกูทำไมเป็นคนแบบนี้ กู กูก็กินของกูอ่ะอยู่ดีๆใช่ปะฝันดีเอ้ยฝันดีบักละ ไม่รู้กูเมาได้ไงกูว่า มึงกูไม่ได้กูกินกันน่ะแบบว่าแก้วหนึ่งอ่ะกูแบ่งกับพี่นะเว้ยกูไม่ได้กินแก้วใครแก้วมันใช่ปะกินแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยเมาเฉยเลยกูงงไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยดำแบบเท เท เท เทเท กินกับใคร กินกับพี่ที่ทำงาน กินกับพี่ที่ทำงานกินกับพวก driver กับพวกหัวหน้าพวก checker อะไรพวกเนี้ย เมา เริ่มละ <laughs> นึกว่าพ่อหนุ่มมาหา ใครจะมาหากูไอ้เหี้ยสภาพ สภาพเนี้ยกูไม่ให้ใครมาหากูทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยเหมือนกูแบบ ไม่ให้ใครเจอกูสภาพนี้แน่นอนบอกเลย อาการเริ่มมาเออเมาได้ไงวะงงอ่ะ ผมมองแต่หน้า หน้าพี่สวยขนาดนี้ก็มองหน้าดิน้องมองอะไรอ่ะ สวัสดีพี่เติมอีกแล้วเติมอะไรวะ หน้าผาก โง่เฮง มองเลยโง่เฮงดีหน้าผากแบบเนี่ย ฝ่ามือหนึ่งพอดี เรามันเลิศอยู่แล้วเฮีย ใช่หรือเปล่า ใช่เลยวะเอ้ยถ้าถ้าสมมติว่าใครเห็นที่แบบว่าชื่อนิวนิวบี้ขึ้นมานี่บอกกูด้วยนะกูเตรียมบล็อกเลย <laughs> วันนี้พี่มาเร็วนะ ห้าทุ่ม สิว เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย อาจจะยังนะ เออ มองมองชิโป้มอง โอ้ย แล้วเราว่าจะซักผ้าไม่ได้ซักเนี่ยนู่นในเหลือเกงยีนตัวนึง ยกเยกเลย <laughs> กูว่าไปนอนเถอะ <laughs> กูไหว กูไหวแต่กูอยากซักผ้าตอนเนี้ย กูจะแบบว่าจะลดน้ำหนักออกกำลังกายอย่างดิบดี มึงฟังกูค่ะ <laughs> มึงอะฟังกูค่ะ จะอยากให้กูนอนก็มาซักผ้าให้กูค่ะ มาแล้วขยันจะด้วย ไม่ขยันนะตังค์หมดแล้วอะ ซื้ออย่าซื้อข้าวหมดกับสองร้อยอะซื้อข้าวมากินวันเนี้ย โอ้เจ้าใจจะลดน้ำหนักอะแล้วแบบว่าโอ้โหพอกินเข้าไปแล้วแบบหิวสรุป วันนี้พี่ไม่ด่าผมนะผมคุยกับพี่ดีแล้ว กูจะไม่ด่ามึงเลยถ้ามึงแบบว่าพิมพ์ที่มันแบบว่าคนอื่นเขารู้เรื่องแล้วกูเข้าใจกูจะไม่ด่ามึง เมาแล้วเก่ง แต่บอกกูจะลด กูอาจจะลดแล้วเว้ยอีกนิดนึงใช่ไหมกูอาจจะลดแล้ว กูกำลังจะกลับแล้วอีกนิดเดียวจริงๆกูก็เกรงใจเขาแบบว่าเขาให้กูกินใช่ปะ กูก็บอกว่า พี่หารมาเลยเดี๋ยวหนูช่วยออกว่าคนละเท่าไหร่ เขาบอกว่าพวกพี่ไม่ได้หารกันพวกพี่ซื้อมาคนละสองขวด กูก็ไอ้เหี้ยจะแดกเบียร์ฟรีก็ไม่ได้เกรงใจเขาไอ้ห่าไปซื้อมาเพิ่มอีกสองขวด แล้วพี่ที่เป็นไลน์ฮอซื้อมาอีกสองขวด น้องกูที่เป็นเช็คก็เพิ่มอีกสองขวดเป็นหกขวดไอ้เหี้ยสรุปแอะ <coughs> จากปกติห้าขวดหรือหกหรือเจ็ดขวดไม่รู้ตัด เออกูยังงงอยู่เลยว่าทำไมกูเมาปกติกูแดกแล้วไม่เมาไง ค่ะ กูงงอยู่นะทำไมกูเมาวะ หรือหรือว่ากูกินกับผู้ชายกูเมาเลย หรือเปล่า กินกับจะกินกับพี่คนนึงพี่คนนี้เขา เขาชอบกูก็นั่งกินด้วยกันเนี่ย เมา กินกับผู้ชายแล้วเมาเลยกูงงมากนั่งแดกกับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องไม่เมา